สำหรับผู้ที่ติดตามเทคโนโลยีและสืบทอดข่าวสารเกี่ยวกับสมาร์ทโฟน การเผยแพร่ข่าวสารเกี่ยวกับ Samsung Galaxy S26 Ultra และการเปรียบเทียบกับ Galaxy S25 Ultra และ iPhone 17 Pro Max ได้รับความสนใจอย่างมากในปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงที่สุดในการออกแบบสืบทอดสุดยอดของ Samsung Galaxy S26 Ultra ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดจากรุ่นที่ก่อนหน้า และการเปรียบเทียบกับ iPhone 17 Pro Max ทำให้ผู้ใช้สามารถเห็นถึงความพัฒนาที่สำคัญของสืบทอดนี้ Samsung Galaxy S26 Ultra ได้รับการสนใจอย่างมากในปัจจุบัน ด้วยการเปรียบเทียบกับ Galaxy S25 Ultra และ iPhone 17 Pro Max ทำให้ผู้ใช้สามารถเห็นถึงความพัฒนาที่สำคัญของสืบทอดนี้ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดจากรุ่นที่ก่อนหน้า การเปรียบเทียบกับ Galaxy S25 Ultra แสดงให้เห็นว่า Samsung Galaxy S26 Ultra ได้รับการออกแบบใหม่ๆ ที่มีความสามารถในการปรับตัวตามความต้องการของผู้ใช้ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการสืบทอดที่มีคุณภาพสูง แต่ก็มีเรื่องที่สำคัญที่ควรระวังการเปรียบเทียบกับ iPhone 17 Pro Max แสดงให้เห็นว่า Samsung Galaxy S26 Ultra ไม่ได้มีความสามารถในการปรับตัวตามความต้องการของผู้ใช้อย่างเท่าเทียมกับ iPhone 17 Pro Max การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในการออกแบบสืบทอดสุดยอดของ Samsung Galaxy S26 Ultra ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดจากรุ่นที่ก่อนหน้า และการเปรียบเทียบกับ Galaxy S25 Edge และ iPhone 17 Pro Max ทำให้ผู้ใช้สามารถเห็นถึงความพัฒนาที่สำคัญของสืบทอดนี้ การเปรียบเทียบกับ Galaxy S25 Edge แสดงให้เห็นว่า Samsung Galaxy S26 Ultra ได้รับการออกแบบใหม่ๆ ที่มีความสามารถในการปรับตัวตามความต้องการของผู้ใช้ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการสืบทอดที่มีคุณภาพสูง แต่ก็มีเรื่องที่ควรระวังการเปรียบเทียบกับ iPhone 17 Pro Max แสดงให้เห็นว่า Samsung Galaxy S26 Ultra ไม่ได้มีความสามารถในการปรับตัวตามความต้องการของผู้ใช้อย่างเท่าเทียมกับ iPhone 17 Pro Max การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในการออกแบบสืบทอดสุดยอดของ Samsung Galaxy S26 Ultra ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดจากรุ่นที่ก่อนหน้า และการเปรียบเทียบกับ Galaxy S25 Edge และ iPhone 17 Pro Max ทำให้ผู้ใช้สามารถเห็นถึงความพัฒนาที่สำคัญของสืบทอดนี้ การเปรียบเทียบกับ Galaxy S25 Edge แสดงให้เห็นว่า Samsung Galaxy S26 Ultra ได้รับการออกแบบใหม่ๆ ที่มีความสามารถในการปรับตัวตามความต้องการของผู้ใช้ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการสืบทอดที่มีคุณภาพสูง แต่ก็มีเรื่องที่ควรระวังการเปรียบเทียบกับ iPhone 17 Pro Max แสดงให้เห็นว่า Samsung Galaxy S26 Ultra ไม่ได้มีความสามารถในการปรับตัวตามความต้องการของผู้ใช้อย่างเท่าเทียมกับ iPhone 17 Pro Max การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในการออกแบบสืบทอดสุดยอดของ Samsung Galaxy S26 Ultra ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดจากรุ่นที่ก่อนหน้า และการเปรียบเทียบกับ Galaxy S25 Edge และ iPhone 17 Pro Max ทำให้ผู้ใช้สามารถเห็นถึงความพัฒนาที่สำคัญของสืบทอดนี้ การเปรียบเทียบกับ Galaxy S25 Edge แสดงให้เห็นว่า Samsung Galaxy S26 Ultra ได้รับการออกแบบใหม่ๆ ที่มีความสามารถในการปรับตัวตามความต้องการของผู้ใช้ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการสืบทอดที่มีคุณภาพสูง แต่ก็มีเรื่องที่ควรระวังการเปรียบเทียบกับ iPhone 17 Pro Max แสดงให้เห็นว่า Samsung Galaxy S26 Ultra ไม่ได้มีความสามารถในการปรับตัวตามความต้องการของผู้ใช้อย่างเท่าเทียมกับ iPhone 17 Pro Max การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในการออกแบบสืบทอดสุดยอดของ Samsung Galaxy S26 Ultra ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดจากรุ่นที่ก่อนหน้า และการเปรียบเทียบกับ Galaxy S25 Edge และ iPhone 17 Pro Max ทำให้ผู้ใช้สามารถเห็นถึงความพัฒนาที่สำคัญของสืบทอดนี้ การเปรียบเทียบกับ Galaxy S25 Edge แสดงให้เห็นว่า Samsung Galaxy S26 Ultra ได้รับการออกแบบใหม่ๆ ที่มีความสามารถในการปรับตัวตามความต้องการของผู้ใช้ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการสืบทอดที่มีคุณภาพสูง แต่ก็มีเรื่องที่ควรระวังการเปรียบเทียบกับ iPhone 17 Pro Max แสดงให้เห็นว่า Samsung Galaxy S26 Ultra ไม่ได้มีความสามารถในการปรับตัวตามความต้องการของผู้ใช้อย่างเท่าเทียมกับ iPhone 17 Pro Max การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในการออกแบบสืบทอดสุดยอดของ Samsung Galaxy S26 Ultra ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดจากรุ่นที่ก่อนหน้า และการเปรียบเทียบกับ Galaxy S25 Edge และ iPhone 17 Pro Max ทำให้ผู้ใช้สามารถเห็นถึงความพัฒนาที่สำคัญของสืบทอดนี้ การเปรียบเทียบกับ Galaxy S25 Edge แสดงให้เห็นว่า Samsung Galaxy S26 Ultra ได้รับการออกแบบใหม่ๆ ที่มีความสามารถในการปรับตัวตามความต้องการของผู้ใช้ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการสืบทอดที่มีคุณภาพสูง แต่ก็มีเรื่องที่ควรระวังการเปรียบเทียบกับ iPhone 17 Pro Max แสดงให้เห็นว่า Samsung Galaxy S26 Ultra ไม่ได้มีความสามารถในการปรับตัวตามความต้องการของผู้ใช้อย่างเท่าเทียมกับ iPhone 17 Pro Max การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในการออกแบบสืบทอดสุดยอดของ Samsung Galaxy S26 Ultra ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดจากรุ่นที่ก่อนหน้า และการเปรียบเทียบกับ Galaxy S25 Edge และ iPhone 17 Pro Max ทำให้ผู้ใช้สามารถเห็นถึงความพัฒนาที่สำคัญของสืบทอดนี้ การเปรียบเทียบกับ Galaxy S25 Edge แสดงให้เห็นว่า Samsung Galaxy S26 Ultra ได้รับการออกแบบใหม่ๆ ที่มีความสามารถในการปรับตัวตามความต้องการของผู้ใช้ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการสืบทอดที่มีคุณภาพสูง แต่ก็มีเรื่องที่ควรระวังการเป